ยังไงกันล่ะครับทีนี้รัฐธรรมนูญของกัมพูชากำหนดให้ใช้แผนที่อัตราส่วน 1 ต่อ 1 แสน เมื่อวานนี้ผมคุยกับอาจารย์ปริญญาของนิติธรรมศาสตร์มานะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปนั่งไล่อ่านรัฐธรรมนูญของกัมพูชามา ปรากฏมีอะไรที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็น เช่น กัมพูชายึดถือนโยบายความเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ปฏิบัติตามนโยบายการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศอื่นทั้งปวงในโลก กัมพูชาต้องไม่ไปรุกรานประเทศอื่น ไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศอื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม และต้องแก้ปัญหาทั้งหลายอย่างสันติ ถามว่าที่ผ่านมาฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญของตัวเองหรือไม่ และข้อที่เป็นไฮไลท์ครับเขียนว่าบูรณภาพแห่งอาณาเขตของราชอาณาจักรกัมพูชา ต้องไม่ถูกล่วงละเมิดภายในเขตแดนที่กำหนดโดยแผนที่อัตราส่วน 1 ต่อ 1 แสน ที่ทำขึ้นในปี 1933 ถึง 1953 และได้รับการยอมรับจากนานาชาติในปี 1963 ถึง 1969 ซึ่งปี 1953 อาจารย์ปริญญาบอกว่าคือปีที่กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสนั่นเอง แปลว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้แผนที่อัตราส่วน 1 ต่อ 2 แสน ที่กำหนดในปี 1904 แต่อย่างใด อาจารย์ทิ้งท้ายว่า 1 ต่อ 1 แสนเนี่ยย่อมไม่ดีไปกว่า 1 ต่อ 50,000 ที่เราใช้เพราะว่าของเราเนี่ยละเอียดกว่าใช่ไหมครับ แต่ย่อมดีกว่า 1 ต่อ 2 แสน ที่กัมพูชาเอามาใช้แล้วมาสู้กับเราอย่างแน่นอน สรุปครับกัมพูชาไม่เพียงทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ยังผิดรัฐธรรมนูญของตัวเองอีกด้วย และนี่อาจจะเป็นข้อต่อสู้ใหม่ของไทยเราในการเจรจาและกฎหมายระหว่างประเทศครับ